ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่9ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก735 457ครับเลขล่างก็ออก54เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคาย งวดที่ผ่านมาก็ พี่น้อง ครับวันจันทร์ที่9ธันวาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด6กับ7ครับก็มา7นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง เพราะว่าชุดวินบ่พี่น้อง5 6 7 5 7ก็มาน้ำกันนะครับเนาะ นะครับ012นี่บ่มาจักตัว นะครับ เมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง
กูบ่ได้ลง เบิ่งซื่อๆ กูหยอกซื่อๆ ไม่ทำอะไรหรอก
6 7 8 2 3 4พี่น้อง
มันเขาอยู่
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
กำลัง
7 2 7 3 7 4นะครับ8 2 8 3
เบิ่งซื่อๆก็บ่ได้
8 4นะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง กันนะพี่น้องเด้อ62 63นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ขับบนล่างวิ่งลูด7กับ8ครับชุดเต็มเพิ่นได้พี่น้องเด้อ6 7 8 2 3 4ครับก็มี72 73 74 82 83 84กัน62 63เน้น72 73 82 83เนาะพี่น้องเนาะ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม